มาแล้วค่ะมาแล้ว หลังจากที่เมื่อวันก่อนควงพี่ชายสุดซี้ณเดชน์และเพื่อนแก๊งสุด love ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ให้แฟนๆตะลึงกันทั้งเมือง วันนี้สาวยาย่าก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์มามอบให้กับแฟนๆสีสันบันเทิงโดยเฉพาะ <laughs> น่ารักจริงๆเลย
ต้องเรียกน้ำจิ้มกันหน่อยแล้วค่ะสำหรับการถ่ายทำครั้งที่ 2 ของทีมงานและนักแสดงซีรีส์ The Rising Sun ที่แดนประดิบ โดยต้องเผชิญกับอุณหภูมิต่ำแบบ 10 องศาเซลเซียส งานนี้รับประกันความสวยงามที่มากับฤดูหนาวถ้าไม่ขี้เหร่เนะหรือคาวาอี้ก็ให้รู้กันไปเลยค่ะ
น่าจะได้วิวสวยๆกลับไปเป็นกำไรให้กับคนดูค่ะ แล้วก็ได้ฉากหวานเวอร์หวานเวอร์ฟินเวอร์
ส่วนด้านนางเอกสาวสวย Yaya Urassaya ที่กำลังถ่ายทำรอยฝันตะวันเดือดคู่กับคู่จิ้นแบรี่ณเดชน์ก็ขอใช้เวลาเบรกมาเป็นบาริสต้าและเสิร์ฟกาแฟร้อนๆให้กับทีมงาน ส่วนเคล็ดลับสูตรกาแฟของนางเอกสาวคืออะไรต้องไปดูกันค่ะ
เสิร์ฟกาแฟกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ในการถ่ายทำซีรีส์ The Rising Sun ค่ะพี่ดาค่ะ
ขอทีโอนะครับทีโอ
ท
ทีโอแก้วไหน
ไม่ใช่สองคนนี้
ใช่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาดีนะเนี่ย
มาเยอะใช้แล้ว ไม่ค่อยใช้
ยังอ่ะกินเองบ้าง ใส่อะไรบ้าง
ใส่3 in 1 กับน้ำค่ะ
ขายดีไหมครับ
ดีมาก ดีมาก
ว้าว